สวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอกับรายการลองไปของเรานะครับ ลองไปวันนี้เรามาชม กิจกรรมกีฬาสีหรือว่าการเตรียมงานกีฬาสีที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ของโรงเรียน bangdee wittayakom นะครับ วันนี้ก็มีนักเรียนมาฝึกซ้อมนะครับทั้งด้านสแตนเชียร์แล้วก็เชียร์ลีดเดอร์หรือว่าคทากรต่างๆนะครับ ทุกฝ่ายก็จะมีหน้าที่อะไรกันบ้างเดี๋ยวเราพากันไปชมเลยครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นชุดแรกนะครับ เป็นกีฬาเป็นคทากรเป็นการโชว์คทากรของ สีเหลืองนะครับ ซึ่งนักเรียนก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการฝึกซ้อมนะครับจากที่ดูมาหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมา เมื่อก่อนเนี่ยจะไม่ไม่ค่อยพร้อมกันนะครับ แต่ว่านักเรียนก็ขยันฝึกซ้อมจนวันนี้รู้สึกว่าจะมีความพร้อมเพรียงกันมากขึ้นนะครับ แล้วก็ค่อยรอดูวันจริงในวันพรุ่งนี้นะครับว่า ท่ากับชุดเนี่ยจะไปกันได้มากน้อยแค่ไหนครับ อ่า อ่าแล้วก็ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์นักเรียนกันบ้างนะครับ ว่านักเรียนเนี่ยมีความตั้งใจมากน้อยแค่ไหนครับ คนนี้เลยน้องแม็กนะครับ น้องแม็กน้องแม็กมาเรียนม สี่ ใหม่ของโรงเรียนเราใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่ามาจากโรงเรียนอะไรครับ
มาจากโรงเรียนห้วยยอดครับ
อ่ามาจากโรงเรียนห้วยยอดนะครับ แล้วปีนี้น้องแม็กมีหน้าที่อะไรในกีฬาสีครับ
ผมเป็นนักกีฬาครับ แล้วก็มาให้กำลังใจพี่ก็ซ้อมด้วย
อ่าแล้วนี่เป็นอะไรครับเนี่ย
มาก็ปี้ต้าแล้วก็ให้กำลังใจครับ
อ๋อ อ๋อให้กำลังใจเฉยๆใช่ไหมนึกว่ามีหน้าที่นะครับเดี๋ยวไปดูคนหลังบ้างนะครับคนนี้น้องหนึ่งนะครับมีหน้าที่อะไรบ้างครับ
ไม่มีครับ ไม่มีครับ
ไม่มีแล้วเป็น color guard
ถือธงครับถือธง
อ่าเป็นถือธง color guard แล้วก็ร่วมกับขบวนเชียร์ใช่ไหมครับอ่าเดี๋ยวไปดูอ่าเบื้องหลังของคนฝึกซ้อมบ้าง อันนี้มีหน้าที่อะไรครับเนี่ย
โอ้หลายหน้าที่มากค่ะปีนี้
อ่าเช่นเช่นอะไรบ้างครับ
มีมีถือป้ายเดิน
ถือป้ายขบวน
แล้วก็เปิดสนามแล้วก็กุมเชียร์แล้วก็เป็นนักกีฬาค่ะ
โอ้คนนี้มีหน้าที่เยอะแยะมากมายเลย ซึ่งหน้าที่ของนักเรียนเนี่ยจะมีหลากหลายนะครับสำหรับคนนี้เนี่ย ทำให้เป็นการฝึกประสบการณ์กับนักเรียนด้วยนะครับ ซึ่งนักเรียนก็ได้เกิดการเรียนรู้ด้วยตัวเอง เกิดการ แบ่งหน้าที่ของตัวเองนะครับ ซึ่งทำให้นักเรียนได้มีประสบการณ์ในการทำงานนะครับ สร้างวินัยให้กับตนเองได้ด้วยครับ ขอบคุณน้องเล็กมากเลยนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกับเหล่าบรรดา color guard ของสีเหลืองบ้างนะครับ ว่าสีเหลืองเนี่ยมี อะไรกันบ้างนะฮะอ่าคนนี้ดีกว่าฮะคนนี้น้องครีมนะฮะน้องครีมอยู่เป็นม หกแล้วใช่ไหมครับเป็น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 รุ่นพี่วันนี้น้องครีมมีหน้าที่อะไรในกิจกรรมกีฬาสีของเราบ้างครับ
อ่าคุมนักกีฬาค่ะ
อ่าคุณนักกีฬา
แล้วก็ช่วยทำป้ายต่างๆนิดนึง
อ่าแล้วเอ่อคทากรล่ะครับได้ดูแลบ้างไหมครับ
อ่าซ้อมบ้างค่ะบาง บางก็มีเพื่อนอีกคนมาช่วยซ้อม
อ่าโอ้มีหลายหน้าที่สามสี่หน้าที่เลยใช่ไหมครับ
มีหลายหน้าที่มากเลยแบ่งเวลาไม่ทันเลย
อ่าแต่ว่าเราก็สามารถที่จะทำได้ใช่ไหมครับเป็นรุ่นพี่สปิริตของเรา
ใช่ค่ะ
โอเคขอบคุณน้องครีมมากนะครับ อ่ะในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์สีนะครับตั้งแต่สีชมพูสีฟ้าแล้วก็สีเหลืองสีเขียวนะครับเดี๋ยวเราจะมาไล่ที่สีชมพูกันก่อนนะครับว่านักเรียนมีกิจกรรมหรือว่ามีส่วนร่วมอะไรบ้างนะครับซึ่งในตรงนี้ก็จะมีเอ่อกองเชียร์นะครับอ่ะกองเชียร์นะครับตอนนี้นักเรียนก็จะเริ่มหนีเราแล้วนะฮะ อ่ะถามครูทรายก่อนแล้วกันแล้วกันนะฮะสัมภาษณ์ครูทรายว่าครูทรายก็วิ่งหนี เดี๋ยวเราเข้าไปสัมภาษณ์นักเรียนในกองเชียร์แล้วกันอ่ะว่านักเรียนมีส่วนร่วมอะไรบ้างนะฮะตั้งใจมากน้อยแค่ไหน อ่ะคนนี้แล้วกันครับ อ่ะคนนี้จะเป็นลมแล้วเหรออ่ะรุ่นพี่แล้วกันรุ่นพี่จะเป็นลมแล้วรุ่นพี่มีหน้าที่อะไรครับปีนี้ปีที่แล้วก็เราได้มาสัมภาษณ์ใช่ไหมรู้สึกว่า
ค่ะปีนี้ได้รับเลือกเป็นประธานค่ะ
เอาประธานสีชมพูใช่ไหมครับเรามีการวางแผนในการจัดกิจกรรมหรือว่าดูแลน้องๆหรือว่าแบ่งหน้าที่ของเพื่อนในในสียังไงบ้างครับ
ค่ะ ตอนแรกก็แบ่งกันชัดเจนแล้วแบ่งทุกอย่างเลยค่ะ แต่ไม่คิดว่าต้องมาเปลี่ยนสแตนใหม่สแตนเชียร์ใหม่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ผ่านไปได้ด้วยดี
ปัญหาก็คือเปลี่ยนสแตนเชียร์ใหม่ใช่ไหมครับแล้วก็มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นบ้างในสีของเราครับ
น้องเชียร์ดื้อมากค่ะ
อ๋อน้องเชียร์ดื้อมากเลยใช่ไหมครับเดี๋ยวเราลองไปสัมภาษณ์น้องๆดูว่าน้องๆเจออะไรบ้างใช่ไหม <laughs> น้องๆหนีกล้องกันหมดแล้ว โอเคเราไปกันที่อื่นกันดีกว่าถ้างั้นตรงนี้มีหน้าที่อะไรกันบ้างครับ
เป็นคนสวยค่ะ
โอ้ยมันมากเลยอันนี้อันนี้สวยนี่คิดเองหรือเพื่อนบอก
เพื่อนบอกค่ะใช่ไหมคะ
อ๋อ โอเคครับอ่าเดี๋ยวถามผู้ชายบ้างครับอ่ามีหน้าที่อะไรบ้างรู้สึกว่าคนนี้คนนี้หน้าใหม่คนนี้หน้าใหม่ใช่ไหม
ปทุมคงคาครับ
ฮะ ทำอะไรนะฮะทำอะไรมีหน้าที่อะไรบ้างครับ
ปทุมคงคาครับ
นักเรียนม สี่ ใหม่ ใช่ไหมฮะคนนี้คนนี้นักเรียนม สี่ ใหม่ มาจากโรงเรียนไหนครับ
ยอดค่ะ
มาจากโรงเรียนห้วยยอด แล้ว เรามีหน้าที่อะไรบ้างครับในในกิจกรรมกีฬาสีปีนี้
เป็นขนาบตรงแล้วก็เปิดสนามค่ะ
เป็นขนาบธงนี่ดูกล้องด้วยครับกล้อง นักเรียนเขินโอเค สีชมพูน่าจะเพียงพอแล้วครับเดี๋ยวเราไปดูสีฟ้ากันบ้างว่าสีฟ้าเนี่ยมีอ่าอะไรน่าสนใจบ้าง บ๊ายบายอันนี้มือกลอง โอเคบ๊ายบายบ๊ายบายเร็ว อ่ะไปดูต่อสีอื่นต่อ นะครับไปดูเป็นสีเขียวเอ้ยสีฟ้านะคะ สีฟ้ามีการเอ่อเตรียมสแตนเชียร์แล้วก็เชียร์ลีดเดอร์เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็กำลังวางแผนกันที่จะให้รุ่นน้องเนี่ยขึ้นสแตนนะครับเดี๋ยวเราไปดูว่าประธานสีฟ้าเนี่ยมีอะไรบ้างนะฮะพี่คิมครับ อ่าเราสัมภาษณ์ประธานสีก่อนนะฮะวันนี้ว่าประธานสีเนี่ยแบ่งหน้าที่เพื่อนอะไรบ้างในในในสีฟ้านะฮะเตรียมงานอะไรบ้าง
อะไรอ่ะ
แบ่งหน้าที่เพื่อนอะไรบ้างเพื่อนยังไงบ้างคะในในสี
หมายถึง
แบ่งหน้าที่เหมือนในในในทีมงาน staff ของเราเนี่ย
อ่า staff ถ้าเหมือนแบบมีคนนอกก็ช่วยช่วยกันครับ
อ๋อแล้วเราแบ่งแบ่งแบ่งเป็นหน้าที่ไหมหรือว่า
แบ่งครับเหมือนแบบ แบ่งแบ่งถ้าถ้าเหมือนใครที่เสร็จหน้าที่นั้นแล้วก็ก็มาช่วยหน้าที่คนคนอื่นต่อ
แบ่งแบ่งนะ เหมือนกีฬาก็รับผิดชอบกีฬาไปกองเชียร์ก็รับผิดชอบกองเชียร์ไปอะไรแบบนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ
อ่าแล้วก็มีอะไรที่เป็นปัญหาอุปสรรคของการจัดกิจกรรมบ้างค่ะ
ไม่มีนะครับตอนนี้ไม่มีปัญหาอะไรเลย
ไม่มีเลย ราบรื่น
ครับ
ดีมากๆเลยนะฮะเดี๋ยวเราไปดู เอ่อรุ่นน้องบ้างนะฮะว่าอ่าจากที่เอ่อ อ่ะคนนี้ดีกว่าครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์นะฮะคนนี้มีหน้าที่อะไรบ้างครับรู้สึกว่าวิ่งเร็วมากไหมเช้า
เลือกไม่ได้อะเลือกไม่ได้เลย staff ครับ
เป็น staff
ใช่นำเชียร์
staff หรือ staff
staff ครับ staff
อ่า staff แล้วก็วันนี้เราดูแลอะไรเนาะกับ
ใช่ ดูแลน้องๆครับวันนี้นำเชียร์ซ้อมเชียร์ครั้งใหญ่ใช่
นำเชียร์อ๋ออันนี้ขึ้น stand แล้วใช่ไหมครับ
ซึ่งจัดแอร์แล้ว
อ่ามีนักเรียนดื้อไหมฮะ
ดื้อดื้อมากบางตอนนี้หายไปสามคนครับฝากฝากตามด้วยครับ
โอ้ได้ครับเดี๋ยวเราโอเคเดี๋ยวเรามาดูรุ่นพี่คนนี้บ้างนะครับรู้สึกว่าขยันขันแข็งทำงานกันหน้าดำคร่ำเครียดนะครับวันนี้มีเจอปัญหาอะไรบ้าง
วันนี้เหรอคะ ก็มีเครียดเรื่องสแตนนิดหน่อยค่ะ แต่ตอนนี้ก็โอเคแล้ว
โอเคแล้วยังไงบ้างเครียดเครียดยังไงบ้างปัญหาน้องไม่ให้ความร่วมมือหรือยังไงครับ
น้องให้ความร่วมมือดีค่ะ แต่ว่าเหมือนกลัวว่าสแตนเชียร์จะไม่ทันใช่ไหมคะ เพราะว่าแข่งพรุ่งนี้แล้ว
อืมอ๋อในในภาพรวมส่วนใหญ่
ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็โอเคแล้วค่ะ ทันแน่นอน
โอเคได้ครับสู้ๆนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคใช่ครับเดี๋ยวเราไปดูสีเขียวกันต่อนะครับว่าสีเขียวโอ้ยก่อนจะไปสีเขียวนะฮะก็จะมีคณะครูที่เตรียมเสาธงนะฮะแล้วก็เอ่อ เอ่อคบเพลิงนะครับเดี๋ยวเรามาดูคุณครูสวยๆ <laughs> คบเพลิง